บางครั้งการมองหาบ้านหลังใหญ่ๆอาจจะไม่ตอบโจทย์กับใครหลายๆคน เนื่องด้วยปัจจัยต่างๆทั้งค่าใช้จ่ายพื้นที่ทำเลที่ตั้งในการสร้างบ้าน นั่นจึงทำให้บ้านหลังเล็กกลายมาเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ ทั้งช่วยลดต้นทุนค่าใช้จ่ายต่างๆวันนี้อับดุลจึงได้ทำการคัดเลือกสไตล์บ้านหลังเล็กๆไซส์มินิมาฝากกันแต่จะเล็กเกินไปหรือเปล่านั้นไปรับชมกันได้ใน10 บ้านเล็กที่น่าสนใจรอบโลก 1. Micro Compact Home ทีมนักวิจัยและนักออกแบบที่อยู่ในลอนดอนและมหาวิทยาลัยเทคนิคในมิวนิกได้พัฒนา Micro Compact Home หรือบ้านขนาดเล็กขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการที่พักอาศัยระยะสั้นที่เพิ่มขึ้นสำหรับนักศึกษานักธุรกิจและการพักผ่อนสำหรับวันหยุดสุดสัปดาห์ซึ่งเป็นบ้านเล็กที่มีขนาดเพียง 2.6 เมตรภายในมีห้องสำหรับเตียงใหญ่ 2 เตียงห้องน้ำล็อบบี้พื้นที่รับประทานอาหารสำหรับ 4-5 คนห้องครัวและเทคโนโลยีความบันเทิงชั้นยอดซึ่งพื้นที่ใช้สอยทรงลูกบาศก์นี้ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากโรงน้ำชาญี่ปุ่นนั่นเอง 2. Toronto's Little House บ้านจิ๋วหลังนี้ซ่อนตัวอยู่ระหว่างเพื่อนบ้านขนาดปกติแม้จะไม่ได้เล็กที่สุดในโลกแต่น่าจะเป็นบ้านที่เล็กที่สุดในโตรอนโตประเทศแคนาดา เพราะว่ามันมีพื้นที่เพียง312ตารางฟุตเท่านั้น บ้านหลังนี้ถูกสร้างขึ้นในปี 1912 โดยผู้รับเหมาที่รู้จักกันดีอาเธอร์วีเดนผู้บุกเบิกการสร้างบ้านในพื้นที่ของโตรอนโต เขาอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้กับภรรยาของเขาเป็นเวลา 20 ปี และเมื่อเธอจากไปวีเดนยังคงอาศัยอยู่ในบ้านต่อไปอีก 6 ปี ต่อมาในปี 2007 เจ้าของคนล่าสุดได้ปรับปรุงพื้นที่ทั้งหมดเพื่อพยายามทำให้เป็นประโยชน์มากที่สุดด้วยเหตุนี้เองจึงได้รับความสนใจจากสื่อเป็นจำนวนมากในเวลาต่อมา 3. Tumbleweed House ตั้งแต่ปี 1997 เจ ชาฟเฟอร์จาก Tumbleweed Tiny House Company เขาได้อาศัยอยู่ในบ้านที่เล็กกว่าตู้เสื้อผ้าของคนส่วนใหญ่ นั่นจึงทำให้กระแสบ้านหลังเล็กหรือ Tiny House ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะในหมู่อเมริกันชนในยุคเศรษฐกิจตกต่ำ พวกเขาใส่ใจคุณภาพชีวิตมากกว่าการอยู่ในบ้านใหญ่โตที่พวกเขาจะต้องผ่อนมันทั้งชีวิตบริษัท Tumbleweed Tiny House Company จึงได้ตอบสนองทำการผลิตบ้านหลังเล็กที่ติดล้อเป็นรถบ้านไปในตัวซึ่งมีทั้งสไตล์กระท่อมไม้น่ารักไปจนถึงสไตล์โมเดิร์นแบบดิบแถมด้วยการมีระบบเงินผ่อนรวมทั้งอีกทางเลือกนั่นก็คือการซื้อแต่แบบแปลนแล้วนำไปสร้างเองได้อีกด้วย 4. Roll it Homes แบบบ้านทดลองที่แปลกมากๆชิ้นนี้มีชื่อว่า Roll It ซึ่งเกิดจากความร่วมมือกันจากหลายๆสถาบันในมหาวิทยาลัย University of Karlsruhe ในประเทศเยอรมัน พวกเขาได้ทำการออกแบบบ้านโมดูล่าสุดเก๋เหล่านี้ให้มีรูปร่างเป็นท่อทรงกลม มีพื้นที่ใช้สอยที่สามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้ตามที่เจ้าของบ้านต้องการ ซึ่งจะมีพื้นที่แบ่งเป็น 3 ส่วน คือสำหรับที่นอนและโต๊ะใน 1 ส่วน สำหรับออกกำลังกายอีก 1 ส่วน และครัวพร้อมอ่างล้างจานอีก 1 ส่วนนั่นเอง 5. Smallest House ในบริเตนใหญ่ นี่คือบ้านที่เล็กที่สุดในบริเตนใหญ่ หรือที่เรียกว่า Quay House เป็นสถานที่ท่องเที่ยวบนท่าเรือในเมืองคอนวีประเทศเวลส์ที่ได้ชื่อว่าเป็นบ้านหลังเล็กที่สุดในสหราชอาณาจักร นั่นก็เพราะว่าบ้านหลังนี้มีพื้นที่เพียง 3.05 คูณ 1.8 เมตรเท่านั้น ถูกสร้างขึ้นในศตวรรษที่ 16 และยังคงใช้งานอยู่จนถึงปี 1900 โดยมีผู้เช่าคนสุดท้ายเป็นชาวประมงที่สูงถึง 6 ฟุต 3 นิ้ว เขาชื่อโรเบิร์ต โจนส์ อาศัยอยู่ในห้องพักที่มีขนาดเล็กเกินกว่าที่เขาจะยืนได้อย่างเต็มที่ และในที่สุดเขาก็ถูกบังคับให้ย้ายออก เมื่อสภาประกาศว่าบ้านหลังนี้ไม่เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยของมนุษย์ พร้อมกับคุณสมบัติหลายอย่าง ซึ่งต่อมาบ้านหลังนี้ก็ยังคงเป็นของลูกหลานของเขา โดยถูกส่งต่อไปยังญาติผู้หญิง เนื่องจากลูกชายของโรเบิร์ตไม่สนใจที่จะดูแลบ้านหลังนี้ต่อไป 4. Tiny Texas House Tiny Texas House เป็นบริษัทที่สร้างอนาคตด้วยอดีต นั่นก็คือบริษัทได้ทำการสร้างบ้านหลังเล็ก กระทัดรัดแค่พออยู่ คือประมาณไม่เกิน 200 ตารางฟุต หรือไม่เกิน 18.5 ตารางเมตร โดยแต่ละหลังที่ถูกสร้างขึ้นจะถูกสร้างมาจากวัสดุรีไซเคิล อย่างไม้เก่า สังกะสีเก่า มาทำเป็นกระท่อมไม้2ชั้นที่น่าสนใจ ที่เหมาะจะใช้ในบ้านไร่บ้านสวน ด้วยจุดประสงค์ที่ว่าจะอนุรักษ์ทรัพยากรที่มนุษย์ได้นำมาใช้สอยให้ได้อย่างมีคุณค่าให้ได้มากที่สุดนั่นเอง 7. Eco Bike Trailer Eco Bike Trailer หรือจักรยานที่มีบ้านเล็กๆพ่วงท้ายอยู่ด้านหลังคันนี้ ถูกออกแบบโดย Paul Elkins เขาได้ทำการออกแบบรถคันนี้ในตอนที่เขาจะเดินทางไปงานเทศกาล Burning Man ซึ่งภายในก็จะมีพื้นที่อาศัยอยู่เพียงแค่ห้องเดียวสำหรับไว้นอนเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าหากต้องการที่จะเข้าห้องน้ำก็ต้องอาศัยข้างทางหรือแวะเข้าตามจุดพักต่างๆแทน แต่ความพิเศษของรถคันนี้ก็คือมันขับเคลื่อนด้วยกังหันลม และยังมีเตาอบพลังงานแสงอาทิตย์ และระบบทำความร้อนเพื่อที่จะทำให้ร่างกายอบอุ่นในเวลาที่ต้องการจะพักผ่อนได้ดีอีกด้วย 8. Twelve Cubed Mini Home คุณสามารถอาศัยอยู่ในพื้นที่ 144 ตารางฟุตได้หรือไม่ นั่นคือสิ่งที่เจมส์ จวตจากแคนาดา มุ่งมั่นที่จะทำ และจากคำถามนี้เอง เขาก็ได้สร้างบ้านสำเร็จรูปขนาดเล็ก พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกที่จำเป็นทั้งหมด ภายในลูกบาศก์ขนาด 12 คูณ 12 ฟุต ไม่ว่าจะเป็นเครื่องล้างจาน ไมโครเวฟ เตาอบที่ทันสมัย ห้องน้ำ ตู้เสื้อผ้า ซึ่งจะอยู่ในพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดเพียงชั้นเดียวเท่านั้น 9. Nano House Nano Living System เป็นบริษัทที่ใช้โซลูชันไฮเทคสำหรับอุตสาหกรรมการก่อสร้าง และการพัฒนาในภาคที่อยู่อาศัยเชิงพาณิชย์และอื่นๆ การใช้เทคโนโลยีนี้ช่วยลดเวลาในการก่อสร้างในสถานที่ลงอย่างมาก สามารถช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และลดต้นทุนโดยรวมที่ส่งต่อไปยังผู้ซื้อปลายทางอีกด้วย อย่างเช่น บ้านหลังกระทัดรัดหลังนี้ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาวิกฤตที่อยู่อาศัยของโลก บ้านขนาด 25 ตารางเมตร ออกแบบมาเพื่อรองรับครอบครัว 4 คน นอกจากนี้บ้าน Nano Living System ติดตั้งฉนวนที่ทันสมัย และระบบทำความร้อนจากแสงอาทิตย์แบบพาสซีฟเพื่อช่วยการประหยัดพลังงาน ห้องพักนั้นสามารถปรับเปลี่ยนได้เพื่อใช้ประโยชน์สูงสุดจากพื้นที่ขนาดเล็กได้อย่างลงตัว 10. Single House Single House เป็นบ้านต้นแบบในจินตนาการ ออกแบบโดย Front Architect กลุ่มสถาปนิกชาวโปแลนด์ เขาได้ย่อเอาพื้นที่ใช้สอยของบ้านเท่าที่จำเป็นได้มาประมาณ 50 ตารางเมตร นำมาใส่กล่องขนาดย่อมๆ โดยมีแรงบันดาลใจมาจากรูปลักษณ์ของป้ายโฆษณาริมถนน ที่สามารถสร้างขึ้นได้ในแทบจะทุกพื้นที่นั่นเอง นั่นจึงทำให้บ้านหลังนี้สามารถตั้งอยู่ตรงจุดไหนก็ได้ เหนือสภาพพื้นดินที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นกลางทุ่งหญ้า บนแหล่งน้ำ หรือแม้กระทั่งในใจกลางเมืองก็ยังได้